สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แฟนโรม่าเดือดจัดโซชาให้สัมภาษณ์ไม่ให้เกียรติทีมของตนแต่ความจริงแล้วมันเป็นเช่นนั้นหรือ แฟนบอลของโรม่านะครับได้ติดโปสเตอร์ตำหนิโอเลกุนนาร์โซชาก่อนการแข่งขันยูโรปาลีกในสัปดาห์นี้นะครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่า โดยเห็นนี่ชัดเจนว่าพวกเขารู้สึกไม่พึงพอใจกับความคิดเห็นของกุนซือชาวนอร์เวย์ที่พูดเอาไว้หลังจบเกมกับแกรนาดาที่เกี่ยวกับคู่แข่งในรอบรองชนะเลิศซึ่งเป็นตัวแทนจากในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลี โดยโปสเตอร์ดังกล่าวมีรูปของโซชาพร้อมกับข้อความผมไม่รู้จักพวกเขาและไม่เคยดูพวกเขาเล่นด้วยซ้ำไป ก่อนที่จะตามมาด้วยข้อความข้างล่างที่ถูกไฮไลท์เอาไว้ด้วยสีแดงว่า เราจะทำให้เขาต้องจดจำเรา อย่างไรก็ดีนะครับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วเพราะที่แท้จริงข้อความดังกล่าวที่เป็นแฟนโรม่าเอาไปใส่ในโปสเตอร์ถูกตัดออกจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโอเลกุนนาร์โซชากับ บี บี ซี จริงๆเพียงแต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดหรือเขาต้องการที่จะสื่อเลยแม้แต่น้อย ผมไม่ได้พูดดูถูกพวกเขามากเท่าไหร่แต่ก็พอที่จะรู้ว่าพวกเขาเล่นได้ดีในสองเกมที่พบกับอาแจ็กซ์พวกเขาป้องกันกันได้ดีเหมือนทีมจากอิตาลีมักจะทำกัน เรารู้จากเอเดนเชโกดังนั้นทุกๆลูกที่เขาเข้าไปในกรอบเขตโทษจึงเป็นสิ่งที่อันตรายเสมอเราตั้งหน้าตั้งตารอเกมเกมนี้มันดูเป็นรอบรองที่สมน้ำสมเนื้อเพราะโรม่าก็เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เราเคยทำได้ดีกับทีมจากกัลโชเซเรียอาอิตาลีมาก่อนดังนั้นมันคงเป็นเรื่องที่ดีหากเราสามารถจบฤดูกาลแบบมีถ้วยสักใบ ไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมปีศาจแดงจะพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างหรือไม่แต่ที่แน่ๆชัดข้อความของเขาก็ถูกนำไปบิดเบือนนะฮะเพื่อสร้างความเกลียดชังอย่างเห็นได้ชัด ตอนนั้นเชื่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทุ่มทุนในช่วงซัมเมอร์เพื่อไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก พอลอินนะครับอดีตกลางๆกัปตันทีมชาติอังกฤษออกมาเตือนทีมเก่าของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาอาจจะต้องประสบความล้มเหลวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าหากว่าไม่ลงทุนในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก Sky Sports โอเลกุนนาร์โซชานะครับกำลังนำทีมรั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่ณขณะนี้และมีแนวโน้มว่าพวกเขาจะต้องคว้ารองแชมป์ไปครอบครองค่อนข้างแน่นอนแล้วซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สองในรอบแปดปีนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม อย่างไรก็ตามนะครับพอลอินก็เชื่อว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการประสบความสำเร็จเป็นทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าถ้าหากพวกเขาต้องมีการลงทุนในตลาดการซื้อขายนักเตะและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่านี้ พวกเขายังแตกต่างจากสองปีที่แล้วนักพวกเขากำลังก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ฟอร์มการเล่นในเกมล่าสุดที่เสมอลีด ศูนย์ศูนย์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังห่างไกลมากและมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นักในการนี้ซึ่งมันยากที่จะตัดสินได้นะครับ ทีมต้องการเงินทุนต้องการกองหน้าและดูเหมือนเอดิสัน คาวานี่จะย้ายไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์หลังจบฤดูกาลนี้พวกเขาจะต้องเจอปัญหามากมายในซีซั่นหน้า ดาบิด ดีคาได้รับเงิน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกกับบ๊อบว่าที่ได้รับเงินค่าเหนื่อยเป็นอันดับที่สองก็มีข่าวที่จะย้ายเทียมดอนนี่ฟานเดอร์เบกถูกซื้อเข้ามาด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักแมนเชสเตอร์ต้องการลงทุนแต่การจะเป็นแชมป์ได้นั้นมันต้องมีความสม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์และเราไม่เห็นสิ่งนั้นอยู่กับแมนเชสเตอร์เลยแม้ในบางเกมที่จะสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ก็ตามนะครับพอลอินกล่าวทิ้งท้าย ฉะนั้นต้องเสริมทัพอย่างเดียว ทำตัวไว้ก่อนเอดินเชโก้ยกแมนยูเหนือกว่าโรม่า ผีดีกว่าเอดินเชโก้นะฮะหัวหอกร่างใหญ่ของ อาร์ เอส โรม่ารับสภาพทีมของตนนั้นตกเป็นรองปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ก่อนฟาดแข่งกันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบตัดเชือกนัดแรกในวันพฤหัสบดีนี้พร้อมระบุว่าการเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้ถือเป็นเกมที่มีความหมายสำหรับตนมาก เอดินเชโก้นะครับก็นักเก่งของ อาร์ เอส โรม่าเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าทีมของตนก่อนที่ทัพหมาป่าเหลืองแดงมีคิวบุกไปเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ การได้เข้ามาเล่นในรอบรองชนะเลิศไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเรารู้จุดแข็งของพวกเขาเป็นอย่างดีแน่นอนแมนเชสเตอร์จะเริ่มต้นในฐานะทีมที่เหนือกว่าแต่จากผลงานที่เข้ามาจนถึงรอบรองชนะเลิศของเรามันก็ทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อมั่นได้ว่าเช่นเดียวกันว่าเรารู้สึกดีว่าเราเองจะเป็นทีมที่มีคุณภาพแต่เราจำเป็นจะต้องเล่นกันให้เป็นทีมด้วย ในเกมฟุตบอลนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้อดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัย สามสิบห้า ปีกล่าวนอกจากนี้นะครับเชโก้ยอมรับว่าเกมในวันพฤหัสบดีนี้เป็นเกมที่มีความหมายสำหรับตนในฐานะนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเรื่องที่ตนไม่เคยกลับไปเยี่ยมเยียนเมืองแมนเชสเตอร์อีกเลยนับตั้งแต่ย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อปี สองพันสิบห้า ผมไม่ได้กลับไปเมืองแมนเชสเตอร์อีกเลยนับตั้งแต่วันที่ผมย้ายออกจากซิตี้เมื่อหกปีก่อนดังนั้นมันคงเป็นเกมที่มีความพิเศษสำหรับผมและผมก็เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากๆในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ซึ่งผมก็หวังเหลือเกินว่าหลายๆอย่างมันจะเข้าทางเรานะหัวหอกทีมชาติบอสเนียระบุทิ้งท้าย ปีจับดาวรุ่งมูราโดเซ็นสัญญาอาชีพแรก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจับมาร์คมูราโดแบ็คขวาดาวโจรชาวสเปนิชเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาวเตะมากพรสวรรค์ในวัย สิบเจ็ด ปีนะฮะได้รับการจับตามองอย่างมากในตอนเริ่มต้นจากทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาก่อนที่ปีศาจแดงจะดึงตัวเข้ามายังเวทีลูกหนังเมืองผู้ดีอย่างรวดเร็วนะครับ มูราโดย้ายจากบาซ่าไปยังแมนเชสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวปฏิเสธข้อเสนอสามปีจากยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาลาโตลุญญาดาวรุ่งที่อายุครบ สิบเจ็ด ปีไปเมื่อต้นเดือนเมษายนได้กลายเป็นคนสำคัญของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ชุด ยู สิบแปด ปีตั้งแต่เข้าร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกชุด ยู สิบแปด ปีได้ตั้งแต่ซีซั่นเปิดตัวน่าดีใจที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์มูราโดเขียนข้อความบนโลกโซเชียลมีเดียนอกจากนี้ผมต้องขอขอบคุณครอบครัวเพื่อนของผมและทุกคนที่ให้การสนับสนุนของผมทั้งหมดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับเป็นนักเตะอาชีพสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นความใฝ่ฝันของเจ้าตัวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพ